นี่นะครับน้าออม มาเทสบ่อนะครับ โดนแล้วนะครับ ดูครับดูคันครับ
โล อ๋ออันนี้คือปลา7,000 ตัว อ๋อนี่ไซส์โลไม่ใช่ปลา2,000โอ้มิดเงี้ยง เฮ้ยหลุด เฮ้ยเอาอันนั้นมาเด็ก เป้ยเหรอ
เพิ่มออกไปแล้ว
เอาเหี้ยแล้ว ขี่มา โอ้มึงหนีบเลยปิดวิดีโอก่อน
อ่ะถ่ายต่อ
ให้ดูไซส์ให้ดูไซส์
ธรรมชาตินะครับ
โอเคเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง โอ้สวยๆนะครับ ไซส์ใช้ได้เลยเอาลงในบังหน้ามึง นี่แหละปลาไซส์โอเคนะครับ ไซส์โลกว่าได้ครับ เดี๋ยวจัดวันที่3นะครับ3 พฤษภาโอเคแล้วเจอกันครับ ปล่อยไปเลยครับบุญ โอเค